สวัสดีครับ วันนี้เราเจอกับช่องผมครับ วันนี้ผมจะมาหากัปตันครับ กัปตัน ตีให้มันหลุดให้ผู้ชมดูเลย ตีให้หลุดเลย ดูครับ ตีครับ โอ้โห โอ้โห เป็นรอยเลย
ไป ฮะ กูใส่ไอ้นั่นเข้าไปกันเลย เฮ้ย เฟส ที่น้ำ
เออ มันออกก่อน
มีน้ำนะครับทุกคน ดูดิ เฮ้ย นี่
อู้ เป็นน้ำเลย
ดู
โอ้โห ไอ้ผมแนะนำชื่อว่ากัปตันนะครับ
ดูนะครับ ใครมาเสือกโดนควันแบบนี้เลยนะครับ
ตื้อ
มองหน้าอีกหัวยกพ่องอะ สวัสดีครับ มา มา ไอ้แฝด
เราไม่ใช่ชื่อว่าแฝด แต่เราชื่อว่ากัน
นี่ครับ จะได้แล้วนะครับ อู้อู้ หักแล้วนะครับ
ใครเสือก <laughs> เรื่องกัปตันฟันแบบนี้ใช่ไหมกัปตัน
ใช่ครับ ดูนะ ดูนะ อันเนี้ยมันธรรมดาไป
โอ้โห ก็แต่จริงอะ เออ โอ้ย แบกเลย แบกให้ โอ้ อุ้ย กัปตัน กัปตัน ได้เหมือนบ้องกัญชาครับ ไม่รู้กัปตันจะพาไปทำอะไรนะครับ บ้องใหญ่ๆแบบนี้ผมรู้ครับทำอะไร สำหรับคลิปวันนี้ก็จบไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย